สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูรสแซ่บมาฝากนะคะ ไก่คลุกฝุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ มีน่องไก่นะคะ วันนี้ใช้น่องเล็กนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ผงลาบนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ และก็สุดท้ายไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเลาะไก่ก่อนนะคะ เลาะออกจากกระดูก แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ พอครบทุกอันแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ต่อมาเราจะมาชุบแป้งกันนะคะ ชุบแป้งทอดกรอบก่อนค่ะ แล้วก็ชุบไข่ เกล็ดขนมปัง สุดท้ายผงลาบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราทำจนหมดนะคะ เดี๋ยวเรานำลงไปทอดกัน ทีนี้เราก็จะมาทอดกันนะคะ ใส่น้ำมันลงในหม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ รอจนน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำไก่ของเราลงไปทอดเลยนะคะ ทอดไฟอ่อนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอไก่เราสุกเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเหลืองดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราไปจัดใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
โอเคนะครับชิม ทำไมชิ้นมันใหญ่เยี่ยงนี้ กินไม่หมดชิ้นแล้วเนี่ย เพราะว่ามีแค่ 4-5 ชิ้นเองเดี๋ยวจะเก็บไว้กินกับข้าวด้วยนะครับเดี๋ยวดูหน้าตามันใกล้ๆอ่ะรสชาติจะเป็นยังไง ไก่ทอดรสลาบ ข้าวคั่วกรอบกรุบกรุบ เดี๋ยว ถึงแป้งจะกรอบไม่สู้ร้านไก่ดังๆนะครับ แต่เนื้อข้างในอร่อยมาก แทบจะไม่ต่างกันเลยมั้งเนี่ย หยิบสักคำอร่อยรอแล้ว ติดกระดูก โอเค เดี๋ยวผมเก็บไว้กินกับข้าวก่อน ใช้ได้เลยเยี่ยม ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แม่เมนูง่ายๆทำกินเล่นแบบนี้นะครับทำสบายๆแต่ความอร่อยนี่ สุดยอดครับ อยากให้ทำเมนูไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ Bye yeah.